สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะมาแนะนำ Operation ใหม่ในงาน Turning หรืองานกลึงในโปรแกรม TopSolid เจ็ดจุดหนึ่งเก้า หรือ TopSolid สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มีการเพิ่มนะครับคำสั่งนะครับที่ชื่อว่า Polygonal Turning นะครับหรือการกลึงแบบหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับที่ ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยรองรับแล้วนะครับ ก็การกลึงแบบหลายเหลี่ยมคืออะไรก็คือ จะต้อง เป็นปกติแล้วงานกลึงทั่วไปหรือ turning เนี่ยเราจะกลึงเป็นลักษณะงานเพลาทรงกระบอกนะครับ แต่ส่วนของ polygonal turning ก็คือมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์หรือ synchronize กันระหว่างตัว tool หรือชิ้นงานนะครับกลึงพวกเป็นงานสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถรองรับได้แล้วในโปรแกรม TopSolid นะครับมี Tool Library นะครับมีคำสั่งให้เลือกใช้ นะครับนี่ลักษณะนี้เห็นไหมครับ เป็นเป็นพวกกล้องหลายๆเหลี่ยมพวกนี้นะครับโดยมีคำสั่งนะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติผมบอกว่า ผมคลิกขวานะครับไปที่หมวด turning นะครับ โอเค หรือ เราจะมาที่ turning ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งนะครับเลือก tool นะครับตัว tool เองเราก็มี library ให้เลือกนะครับให้เลือกใช้นะครับมี tool template นะครับระยะคัตเตอร์อะไรต่างๆ พวกนี้มีให้เลือกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกตัว พื้นผิวตรงนี้ ตัวด้านหน้านะครับ ตัว polygonal turning เนี่ยเราจะมีอยู่สอง type นะครับให้เลือกใช้ก็คือลักษณะแนว along นะครับ ตัว ตัวแล้วก็ตัวพังนะครับที่โชว์เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นคล้ายๆแบบร่องนะครับได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แค่นี้จากนั้นเราก็ปรับ นะครับระยะส่วน setting ต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็จะมีตั้ง direction machine นะครับระยะ depth รูปแบบ การทำนะครับของตัวคำสั่งเองจะกัดเป็นแบบล้าเป็นแบบ part edge นะครับ แล้วก็เรื่องของ stock limit ก็ มีให้นะครับบางทีอาจจะกำหนดในเรื่องของระยะ Z นะครับหรือจะให้สุดชิ้นงานอะไรเงี้ยก็สามารถปรับปรับได้ปกติ แล้วก็เรื่องของ lead in lead out นะครับมีให้ให้ให้ใช้นะครับเหมือนเดิมนะครับใช้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็กดตกลง ตัวคำสั่งก็จะทำการหมุนนะครับ ลักษณะนี้ผมปรับ speed นิดนึงนะครับ อ่ะโอเค นะก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง tool นะครับแล้วก็ตัว ชิ้นงานนะครับต้องมีการหมุนที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับ โอเคนะครับหรือจะเป็นลักษณะของเครื่อง อันนี้เป็น ดี เอ็ม จี นะครับเป็นแนวตั้งตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน นะครับ ลักษณะอันนี้มีหลายเหลี่ยมเลยนะครับตรงชิ้นงานตัวนี้ อ่าก็สามารถรองรับนะครับรูปแบบการกลึงแบบหลายเหลี่ยมได้โปรแกรม TopSolid นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามก็จะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำคำสั่งใหม่ๆแล้วก็ทิปแอนด์เทคนิคนะครับให้ให้ได้ชมกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ